วันนี้คุณรตีพาชมวิวเมืองพัทยาค่ะ โอ้วันนี้มีแดดค่ะ ท้องฟ้าสีคราม แต่ก็ยังมีเมฆหนาๆอยู่นะคะ แต่แสงแดดรำไรมาแล้วค่ะ แต่บรรยากาศยามเช้าๆที่ถนนเลียบชายหาดพัทยา และที่บริเวณชายหาดนะคะ สังเกตดูค่ะ ด้านโน้นมาจากฝั่งพัทยาเหนือ ก็ยังมีรถไม่เยอะค่ะ การจราจรก็ไม่ได้คับคั่งไม่ได้หนาแน่นอะไรมากมายนักนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นวันทำงาน หรือวันธรรมดานะคะ ผู้คนยังไม่มาท่องเที่ยว เดี๋ยว รอดูเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างเงี้ย อาจจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะกว่านี้นะคะ เราก็หวังว่าอย่างนั้น นะคะที่ตรงเลียบชายหาดก็มีการปรับปรุง ทางเดินนะคะ เห็นไหมคะที่เขารื้อออกตรงเนี้ยอยู่ด้านหลังที่ตรงกลางร่มเลยค่ะ เนี่ยเขากำลังจะเหมือนเอาพวกอิฐตัวหนอนเนี่ยนะคะ หรือที่เป็นแผ่นเป็นแผ่นมาวาง เพื่อเป็นทางเดินให้กับผู้คนที่มาเที่ยวพัทยา หรือคนที่เดินออกกำลังกาย และก็นักท่องเที่ยวต่างๆด้วยนะคะ ตาม ชายหาดเริ่มมองเห็นมีร่มกลางแล้วนะคะ มีร่มหลากสีนี่ค่ะ กลางตั้งเรียงรายอยู่แถวเนี้ย แล้วก็พวกเปลผ้าใบ เปล ม้านั่งพลาสติกต่างๆ ก็เตรียมรอไว้ละ อยู่ภายใต้ร่มที่เขากางไว้นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ ก็หวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว หรือมานั่ง ที่ม้านั่งของเขามานั่งในร่ม แล้วก็สั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มจากทางร้านของเขาด้วยนี่นะคะ นี่แหละค่ะคือชีวิตของคนทำมาหากินในช่วงเช้าๆตามเมืองท่องเที่ยวต่างๆ อย่างเช่นที่พัทยานะคะ เขาก็จะอยู่ประมาณนี้ คือเราสังเกตดู2เช้าแล้วนะคะ ก็เวลาเขาตื่นมาเขาก็มาแต่เช้าเลยค่ะ ก่อน7โมงเช้าเนี่ยเขากางร่มเสร็จเรียบร้อยละ กางร่มกางโต๊ะกางเปลผ้าใบต่างๆ เสร็จสับเรียบร้อยค่ะ รอนักท่องเที่ยวมาเยือนนะคะ มองด้านโน้นย้อนกลับไปอีกทางฝั่งพัทยาเหนือ การจราจรบนท้องถนนก็เงียบๆอยู่ค่ะ ไม่ได้คับคั่งนะคะ ตรงด้านหน้าเราที่มองลงไปข้างล่างเนี่ยก็เป็นถนนเลียบชายหาด นะคะ ถนนเลียบชายหาดพัทยาค่ะ แล้วก็ลานตรงนี้เป็นลานหน้าห้างสรรพสินค้า เซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ ถัดไปเรื่อยๆ ช่วงนี้เป็นพัทยากลางค่ะ ไล่ลงไปเรื่อยๆนะคะ ไปโน่น วันนี้วิวสวยมีแดดนะคะน้ำทะเลก็สีครามน้ำทะเลสีสวยเลยค่ะวันนี้นะคะมองไปด้านโน้นทัศนียภาพก็กว้างไกล มองไปเห็นตัวอักษรตัวใหญ่ๆนะคะพัทยาซิตี้อยู่บนเขาพระตำหนัก มีตึกสูงๆอยู่ด้านหน้าเรานะคะ แล้วก็ถ้าถนนเลียบชายหาดพัทยาตรงนี้ตรงไปเรื่อยๆค่ะไปสุดตรงนี้ก่อนจะถึงทางโค้งที่เรามองเห็น มีตัวอาคารหรือมีเป็นระเบียงยื่นลงไปในทะเลนะคะ ตรงนั้นแหละค่ะจะเป็นจุดเริ่มต้นของ Walking Street พัทยาหรือถนนคนเดินพัทยานะคะหลังจากนั้นถ้าเลี้ยวซ้ายไปโค้งตามถนนไปเรื่อยๆ ก็จะออกสู่ถนนสุขุมวิทนะคะหรือว่าถ้าขับตรงไปเลยตรงถนนเลียบชายหาดเนี่ยก็จะออกไปทะลุนู่นแหละค่ะ ท่าเรือแหลมบาลีไฮตรงด้านหน้าเราตรงแถวตึกสูงๆนี่ค่ะ ที่มีเรือจอดเยอะๆแล้วก็มีเหมือนสะพานยื่น เข้าไปในทะเลสะพานยาวๆนี่ค่ะตรงนั้นเป็นท่าเรือแหลมบาลีไฮเป็นท่าเรือที่เราจะข้ามไปยังเกาะล้านนะคะ แล้วก็มองไปในทะเลค่ะด้านหน้าเราตรงนี้นะคะ ที่เห็นเป็นเกาะใหญ่ๆอยู่ด้านหน้าตรงเนี้ย นั่นแหละค่ะคือเกาะล้านนะคะ ถ้าสังเกตดีๆตอนนี้มีเรือนะคะหลายลำมากโน่นค่ะ เรือโดยเฉพาะสปีดโบ๊ทนะคะเรือเร็วอะค่ะ อาจจะเป็นเรือเช่าเหมาลำ เขามุ่งหน้าไปยังเกาะล้านกันนะคะ การเดินทางไปเกาะล้านเนี่ยไปได้สองทางหรือ2วิธีนะคะคือ1นั่งเรือโดยสารที่เป็นเรือรวมเรือลำใหญ่นะคะนั่งรวมกันแต่อาจจะช้านิดหน่อยค่ะก็ไปจอดที่ท่าเรือ ที่เกาะล้านนะคะหรืออันที่2ก็คือ เช่าเรือเร็วหรือเรือสปีดโบ๊ทนี่ค่ะค่าเช่าก็ ราคาจะอยู่ประมาณ 2,500 บาทขึ้นไปอะไรประมาณเนี่ยก็ต่อรองกันเอานะคะ เนี่ยด้านนี้ ก็มีเรือจอดอยู่แล้วก็เห็นเรือที่เหมือนเป็นแพนะคะลอยลำอยู่ตรงด้านหน้าเราเนี่ยค่ะตรงกลางทะเลอันนี้ก็ประมาณว่าเป็นเรือที่คนเขาเช่าร่มเห็นไหมคะนะคะเหมือนชูชีพอะค่ะแล้วก็มีเรือเร็วหรือว่าสปีดโบ๊ทหรือว่า เจ็ตสกีเนี่ยนะคะนั่นเห็นไหมคะเล็กๆอะค่ะเขาก็จะลากร่มไป เนี่ยถ้าสมมติว่าใครจะใช้บริการเล่น เรือแบบนี้หรือว่า เป็นร่มชูชีพแบบนี้นะคะก็ติดต่อเลยค่ะเขาจะมีบริการอยู่ตรงริมฝั่งหลังจากนั้นตกลงต่อรองราคากันได้แล้วก็จะใช้เวลานานเท่าไหร่เขาก็จะมีเรือเร็วนำเราไปส่งใส่แพต่างๆตรงนี้แล้วแต่ว่าเราจะซื้อกับใครนะคะเขาไปส่งเราตรงนั้นหลังจากนั้นเขาก็พาเรานี่ค่ะบินโดยที่มีเรือที่เป็นเจ็ตสกีหรือว่าเรือเร็วเขาลาก เราก็อยู่ในร่มนั่นแหละค่ะเห็นไหมคะไม่เป็นอันตรายค่ะเขาก็ดูแลเรารักษาความปลอดภัยให้เราอย่างดีนะคะอันนี้เป็นเรื่องของเมืองพัทยาค่ะใครมาเที่ยวชายหาดพัทยาก็มีหลายกิจกรรมให้ทำนะคะเดี๋ยวตอนเช้าๆก็ไปเดินริมชายหาดอะไรแบบเนี้ยนะคะ นี่แหละค่ะ ที่นี่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ